ลอยฟ้าสร้างซุ้มเรือนแก้วนะคุณโยมนะนะเรียกว่าหาได้ยากแล้วนะที่จะมีคนบวช ได้เข้าถึงพระนิพพานในอนาคตการดังนั้นขอเรียนเชิญนะจ๊ะที่องค์พระศาสดาทรงแสดงท่านทั้งหลายผู้เป็นเจ้าภาพบวชก็จะได้รับอานิสงส์
รบกวนสามขีดสามนะครับพี่
ที่มาแล้วใครที่มาร่วมทำบุญทำกุศลสิ่งใด
เอาหวานกับครีมล้วน
และก็ยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองท่านในศาสนา
พุทธศาสนิกชนเราให้ไปเคารพ สวดคาถาชินบัญชร
คุ้มครองป้องกันภัยด้วยอำนาจแห่งการทำบุญลงตรงนี้ได้มีความสุขนะและก็ท่านใดที่เดินทางเข้ามาแล้วคุณโยมจ๋าวันนี้มีโอกาสเมื่อเช้าฉันไม่ค่อยว่างเลยนะไม่ได้แล้วนี่คุณโยมนะซุ้มเรือนแก้วนี่ถือว่าเป็นที่ ศพให้กับผู้ที่ยากไร้ให้แก่ตัวอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็มีความสุข จะปิดทององค์พระปฏิมาใดท่านจะมีแต่ความสุขกายและสบายใจอย่างแน่นอนและก็ที่สำคัญนะจ๊ะญาติโยมจ๋า